สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เซี่ยเซี่ยพูดเสริมจากด้านข้างว่าดูสิข้าพูดอะไร มันคล้ายกับการต่อสู้ของเราเมื่อวันก่อนใช่ไหม ไม่มีใครเชียร์เสาหลักของจักรวรรดิอีกต่อไป ไต้เย่หยานพูดไม่ออก แต่เขาก็ยังฝืนพูดว่า อย่าเพิ่งหยิ่งยโสเกินไป เซี่ยเซี่ยและเย่เจิ้งหยูหัวเราะพร้อมกัน มันน่าเหลือเชื่อเกินไปถังเหรินชนะรอบแรก ในการต่อสู้ในศึกห้าเทพจริงๆไม่ต้องพูดถึงไต้เย่หยาน แม้แต่หกประหลาดแห่งซือไดเคอร์ก็พบว่ามันค่อนข้างเหลือเชื่อ พวกเขารู้สึกได้เพียงว่าถังเหรินแตกต่างออกไปมากในทักษะการใช้หุ่นจักรกลของเขา เมื่อเทียบกับตอนที่เขาเข้าร่วมในศึกการต่อสู้ในเครือข่ายการต่อสู้ในตอนนั้น ในการท้าทายในเครือข่ายการต่อสู้การแสดงความสามารถของถังเหรินแตกต่างจากการแสดงของเขาในวันนี้มาก มันเป็นของใหม่ทั้งหมดนอกจากนี้ เขายังใช้หุ่นจักรกลธรรมดาที่สุดในการแข่งขันในเครือข่ายการต่อสู้ ขณะที่พวกเขาใช้หุ่นจักรกลสีดำในการแข่งขันวันนี้ ที่สำคัญกว่านั้นพวกเขารู้สึกว่าถังเหรินไม่ได้แสดงความสามารถอันทรงพลังของเขามากนักในการต่อสู้ครั้งนี้ ในขณะที่เขาได้รับชัยชนะในใจของพวกเขา สิ่งนี้บ่งชี้ว่าถังเหรินมีไพ่เด็ดที่สามารถใช้ในการต่อสู้ต่อไปนี้ในศึกห้าเทพ ขุมพลังที่ทรงพลังที่สุดของแต่ละส่วน เป็นตัวแทนของอาณาจักรชิงหลัว เพื่อเข้าร่วมในศึกห้าเทพ แม้ว่าถังเหรินจะชนะเพียงรอบนี้ในตอนท้าย แต่ก็ยังบ่งบอกว่าถังเหรินเป็นวิญญาจารย์ด้านหุ่นจักรกลที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรชิงหลัวเกียรติยศนี้เพียงพอที่จะเป็นประโยชน์ต่อสำนักถังพรหมยุทธ์หน้ายิ้มเต็มไปด้วยรอยยิ้มในปัจจุบัน แต่จักรพรรดิแห่งอาณาจักรชิงหลัวใต้เทียนหลิงก็ไม่ได้แสดงสีหน้าเศร้าหมองเช่นกันตรงกันข้าม ดูเหมือนเขาจะมีความคิดลึกซึ้ง ความประหลาดใจของเอ็นซือนั้น รุนแรงกว่าจักรพรรดิเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด หุ่นจักรกลค่อนข้างแตกต่างจากวิญญาจารย์ หุ่นจักรกลเป็นเครื่องขยายความสามารถของวิญญาจารย์ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้ทักษะการใช้หุ่นจักรกลที่ดีอย่างแท้จริง ทักษะการใช้หุ่นจักรกลของถังโอเหลนต่ำกว่าเหิงเจิ้งหยางอย่างเห็นได้ชัด แต่ความสามารถของเขาในการรวมทักษะวิญญาณเข้ากับหุ่นจักรกลของเขานั้นเหนือกว่าเหิงเจิ้งหยางมาก สิ่งนี้บ่งชี้ว่าความสามารถของถังโอเหลนนั้นแข็งแกร่งกว่าเหิงเจิ้งหยาง เหิงเจิ้งหยางยังคงเป็นราชทินนามพรหมายุทธวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคือเคียวแห่งความสิ้นหวัง ได้เริ่มต้นเส้นทางแห่งความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นเพราะเขามีหุ่นจักรกลเป็นเกราะป้องกัน จึงไม่มีความจำเป็นต้องคิดป้องกันตัวเองอีก ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังแพ้ในระหว่างกระบวนการโต้กลับ ตอนนี้ เขาสามารถยืนยันแล้วว่าฐานการฝึกฝนของถังโอเดนนั้น เพียงพอที่จะต่อสู้กับราชชินนามพรหมายุทธ นี่เจ้าอ้วน ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเคยต่อสู้กับท่านเจ้าสำนักถังของเจ้างั้นเหรอ เอ็นซือมองไปที่หูจี้ ซึ่งนั่งอยู่ตรงกันข้ามกับใต้เทียนเหลง หูจี้มองมาที่เขาและพูดว่าทำไม เจ้ากำลังพยายามที่จะเรียกข้อมูลจากข้างั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าจะบอกอะไรเจ้าไหม พี่ชายเอ็นซือ เจ้ากลัวงั้นเหรอ เอ็นซือพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่า ข้าต้องกลัวอะไร ข้าแค่รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับท่านเจ้าสำนักของเจ้า หูจี้ยักไหล่พูดขึ้นว่า ไม่จำเป็นต้องสงสัยอะไร เพียงแค่รอและดู ข้าเชื่อว่าเขาจะแสดงการต่อสู้ที่น่าสนใจมากขึ้นให้กับเรา ไม่ว่าเราจะชนะในรอบแรก เรากำลังยืนอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ยงคงกระพัน ถูกต้องหรือไม่ฝ่าบาท ใต้เทียนหลิงมองไปที่หูจี้และพูดขึ้นว่า ใช่ มาฟังความคิดเห็นของเหิงเจิ้งหยางกันดีกว่า เสาหลักของอาณาจักรเหิงเจิ้งหยางได้มาถึงแล้วในบูธแสดงความคิดเห็นในปัจจุบัน การแสดงออกที่สงบบนใบหน้าของเขาก็ได้รับการฟื้นฟูเช่นกัน ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถเอาชนะได้ คำพูดเปิดของเขาทำให้ทั้งเวทีเงียบลง บางครั้งอาจได้ยินเสียงตะโกนของหญิงสาวบางคน ขณะที่พวกเขาตะโกนว่า เหิงเจิ้งหยาง เรารักท่าน หรืออะไรบางอย่าง เหิงเจิ้งหยางถอนหายใจเบาๆและพูดขึ้นว่า ข้าแพ้แล้ว และข้าจะไม่แก้ตัวใดๆให้กับตัวเอง เราจะเริ่มเล่นใหม่ และข้าจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นสำคัญของการต่อสู้นี้ในมุมมองบุคคลที่3ด้วยคำพูดที่ง่ายพอสำหรับทุกคน หน้าจอขนาดใหญ่ทั้งหมดกำลังแสดงฉากแรกก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น หุ่นจักรกลทั้งสองเข้าสู่สนามประลอง ตามด้วยการเริ่มต้นของการแข่งขัน ข้าเชื่อว่าทุกคนคุ้นเคยกับเคียวแห่งความสิ้นหวังเป็นอย่างดี ดังนั้นข้าจะไม่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก ข้าจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความรู้สึกของข้า ที่มีต่อจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตของท่านเจ้าสำนักถังเป็นหลักเมื่อข้าเห็นหุ่นจักรกลของท่านเจ้าสำนักถังเป็นครั้งแรกข้ารู้สึกเรียบง่ายและบริสุทธิ์เมื่อมองแวบแรกใช่นั่นเป็นสองความรู้สึกที่ข้ารู้สึกที่เรียกกันง่ายๆ ในฐานะวิญญาจารย์หุ่นจักรกลขั้นเทพมันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเหิงเจิ้งหยางในการตัดสินที่ถูกต้องเมื่อเขาเห็นหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามเป็นครั้งแรกเขาทำได้ดีเสมอในเรื่องนี้เขาอธิบายอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกราวกับว่าพวกเขารู้แจ้งในทันใดตอนนี้การต่อสู้หลังจากยืนยันลักษณะของหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้าม ภารกิจแรกของหุ่นจักรกลของข้าในการโจมตีก็คือการปิดระยะทางที่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่รอดพ้นจากการควบคุมของหุ่นจักรกลของข้าทุกคนสามารถบอกได้จากการต่อสู้ว่าการระเบิดพลังของหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามจะเพิ่มขึ้นหลายครั้งหลังจากที่ดึงห่างจากคู่ต่อสู้ในระยะหนึ่งด้วยพื้นที่ที่เพียงพอต่อการใช้งานมันสามารถแปลงพื้นที่ให้มีความเร็วและแรงได้ดังนั้นการตอบโต้ของหุ่นจักรกลของข้าในตอนแรกจึงถูกต้อง ถังเหรินมาถึงห้องพักผ่อนแล้วมีหน้าจอที่คล้ายกันในห้องพักผ่อนซึ่งกำลังถ่ายทอดสดสถานการณ์จากที่เกิดเหตุ เขาดูภาพบนหน้าจอและฟังคำอธิบายของเหิงเจิ้งหยางถังเหรินรู้สึกทึ่งอย่างช่วยไม่ได้เพราะมันเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขามีความรู้สึกเช่นนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเหิงเจิ้งหยางทุกคำที่เหิงเจิ้งหยางพูดขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงเขาไม่ได้พูดเกินจริงหรือพูดเกินเลยยิ่งไปกว่านั้นถังเหรินสามารถมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตของเขาตามคำอธิบายจากมุมมองของเหิงเจิ้งหยางเหิงเจิ้งหยางกล่าวต่อว่าหุ่นจักรกลของข้าบินว่อนเพื่อระยะประชิดมันใช้เคียวแห่งความสิ้นหวังซึ่งเป็นทักษะที่ดีที่สุดของมันในขณะเดียวกันเขาพยายามควบคุมจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตเช่นเดียวกับที่หุ่นจักรกลของข้าไม่รู้จักหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงกันข้ามดีพอหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามก็ไม่รู้จักหุ่นจักรกลของข้าดีพอเช่นกัน หุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามถูกหลอกภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวและถูกเคียวแห่งความสิ้นหวังจำกัดได้สำเร็จยิ่งกว่านั้นหุ่นจักรกลของข้าเริ่มที่จะดึงมันออกมาแล้วณจุดนี้เหิงเจิ้งหยางขยายภาพไปยังฉากหลังของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตทุกคนโปรดตั้งใจฟังให้ดีในขณะนี้ข้าสังเกตเห็นว่าจุดที่สำคัญที่สุดที่นี่คือการป้องกันของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต เคียวแห่งความสิ้นหวังนั้นทรงพลังอย่างยิ่งและมีการสั่นด้วยความถี่สูงที่รุนแรงซึ่งสามารถตัดผ่านโลหะธรรมดาทุกรูปแบบได้ทันทีเมื่อสัมผัสในทางกลับกันความสามารถในการตัดมีจำกัดมากและทำได้เพียงทิ้งรอยตื้นๆไว้บนจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตหลังจากที่มันสัมผัสกับเคียวแห่งความสิ้นหวัง ข้ารู้ว่าคู่ต่อสู้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก เคลแห่งความสิ้นหวังกำลังดึงจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตเข้าหาตัวเอง ในขณะที่ปล่อยทักษะการหมุนแห่งความตาย มันพยายามใช้ความสามารถการตัดเพื่อยุติการต่อสู้ เนื่องจากไม่ว่ามันจะทรงพลังเพียงใด การป้องกันของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตก็ยังมีจำกัด และความสามารถการตัดที่สมบูรณ์ของใบมีดสั่นความถี่สูงของเคลแห่งความสิ้นหวัง ก็สามารถทำร้ายแม้แต่หุ่นจักรกลศักดิ์สิทธิ์ในกระบวนการปั่นความเร็วสูงของมันได้ในทางกลับกัน จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตได้เริ่มแสดงความสามารถในการต่อสู้ของมันในขณะนี้ มองให้ชัดเจนนะทุกคน จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตแทงออกมาด้วยหอก มันไม่ได้พยายามหลบหรือต้านทานแรงดึงที่อยู่ด้านหลัง ตรงกันข้าม มันเปิดการโจมตีโดยตรงที่สำคัญที่สุด มีเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งที่ออกมาจากหัวของมังกรที่อยู่ด้านหน้าอกของมัน แม้จะเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกล จิตใจของข้าก็ว่างเปล่าทันที แม้จะมีหุ่นจักรกลเป็นเกราะป้องกันก็ตามสิ่งนี้บ่งชี้ว่าพลังทางจิตวิญญาณของท่านเจ้าสำนักถางนั้นเหนือกว่าข้าและเขากำลังเปิดตัวรูปแบบการโจมตีทางจิตวิญญาณ ในการต่อสู้ด้วยหุ่นจักรกลโดยทั่วไปแล้วชัยชนะจะถูกตัดสินในเสี้ยววินาที ในช่วงที่จิตใจของข้าว่างเปล่าชั่วขณะข้าดึงโซ่โดยไม่รู้ตัวเพื่อเปลี่ยนทิศทางการโจมตีของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตเพื่อที่ข้าจะได้สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ถังเหลินรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์อย่างมากจากการฟังคำบรรยายของเหิงเจิ้งหยางในฐานะฝ่ายตรงข้ามการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทางจิตวิญญาณทุกประเภทของเหิงเจิ้งหยางบ่งบอกว่าเขาสามารถดึงอิทธิพลประเภทต่างๆออกมาเหนือคู่ต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ได้ความสามารถของถังเหรินในการสร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายบ่งบอกว่าการปรากฏตัวของเขาสร้างความกดดันอย่างมากให้กับคู่ต่อสู้ของเขา เหิงเจิ้งหยางถ่ายทอดทุกอย่างอย่างพิถีพิถันในคำอธิบายของเขารวมถึงจุดอ่อนและจุดแข็งของเขา คนคนนี้ช่างคลั่งไคล้กลไกอย่างแท้จริงเหิงเจิ้งหยางเลือกที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับทักษะการปฏิบัติการลับบางอย่างที่เป็นของเขาเองโดยไม่มีการสงวนไว้แม้แต่น้อยเขาไม่ตระหนี่และแบ่งปันทักษะของเขาอย่างเปิดเผยแน่นอนว่าเป็นการยากที่จะบอกได้ว่าวิญญาจารย์ด้านหุ่นจักรกลคนอื่นๆสามารถทำในสิ่งที่เขาทำในชีวิตจริงได้หรือไม่ ที่นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยครั้งแรกของข้าสถานการณ์ทำให้ทั้งสองฝ่ายพ่ายแพ้แต่จริงๆแล้วข้าได้รับผลกระทบจากการปะทะกันมากกว่า ความเสียหายต่อหุ่นจักรกลของข้าก็ชัดเจนมากขึ้นเช่นกันร่างกายของข้าก็สั่นเช่นกันและนั่นส่งผลให้การควบคุมหุ่นจักรกลของข้ามีข้อบกพร่องบางอย่าง คำบรรยายของเหิงเจิ้งหยางได้มาถึงฉากที่ทั้งคู่แยกจากกันเป็นครั้งแรกแล้ว จนกระทั่งหลังจากการต่อสู้จบลง ข้าได้เรียนรู้จากท่านเจ้าสำนักว่า การพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของข้าระหว่างการปะทะกันครั้งแรก ไม่ใช่ความเสียหายต่อหุ่นจักรกลของข้า แต่ข้าถูกเขาหลอก ทางเหรนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อได้ยินคำว่าหลอกใช่ เขาเริ่มวางแผนต่อต้านเหิงเจิ้งหยาง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในทางกลับกัน กลอุบายที่เขาใช้ในเวลานั้นไร้ประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับวิญญาจารย์หุ่นจักรกลทั่วไป เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถดำเนินการได้อย่างแม่นยำเหมือนกับเหิงเจิ้งหยางทำกลอุบายของเขาจะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เมื่อใช้กับคนที่ไม่มีทักษะในการปฏิบัติการที่แม่นยำ ท่านเจ้าสำนักถังถูกตัดขาดจากการโจมตีของข้า และข้าก็ถูกทำลายโดยเขา ทั้งสองฝ่ายถือว่าเสมอกัน ในทางกลับกันข้ามีความคิดเฉยชาในเวลานั้น ดังนั้นข้าจึงจำตำแหน่งเฉพาะของบาดแผลของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตได้ในขณะนั้น แต่ทว่าความพ่ายแพ้ของข้าถูกคาดเดาไว้แล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนโปรดให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต ในกระบวนการต่อสู้ต่อไปนี้ เหิงเจิ้งหยางชะลอฉากทั้งหมดขณะที่เขากำลังพูดทั้งสองฝ่ายได้ทำการโจมตีและป้องกันด้วยความถี่สูงเป็นพิเศษ หอกจักรพรรดิเงินครามถูกใช้ต่อสู้กับเคียวแห่งความสิ้นหวัง และดูเหมือนทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้เปรียบแต่ทว่า แม้ความเร็วจะลดลง ทุกคนก็ยังเห็นได้ว่าการต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วเพียงใด ความสนใจของข้าถูกดึงไปที่ท่านเจ้าสำนักถังอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ เคลแห่งความสิ้นหวังของข้าได้รับความเสียหายจริงๆระหว่างการโจมตีก่อนหน้านี้ดังนั้น ประสิทธิภาพของข้าในตอนนี้จึงได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งอย่างแน่นอน แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับข้า ที่สำคัญกว่านั้นข้าไม่สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตได้ในตอนนั้น เขาวาดวงกลมสีแดงบนหน้าจอด้วยรีโมทคอนโทรล โปรดให้ความสนใจกับจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขต การเปลี่ยนแปลงของบาดแผลที่เอว นี่เป็นส่วนสำคัญของความพ่ายแพ้ของข้าเช่นกัน ข้าเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วถูกต้อง บาดแผลของจักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตซึ่งถูกเคียวโจมตีก่อนหน้านี้กำลังรักษาด้วยตัวมันเองในทางกลับกัน ข้ามีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่มีความถี่สูง และไม่สามารถค้นพบสิ่งนี้ได้ในฐานะคู่ต่อสู้ ดังนั้นข้าจึงไม่รู้เลยจริงๆว่า ส่วนที่อันตรายถึงชีวิตแต่เดิมของฝ่ายตรงข้ามนั้น หายเป็นปกติแล้ว เมื่อข้าตั้งใจเปิดเผยข้อบกพร่อง เพื่อดึงดูดความสนใจของท่านเจ้าสำนัก และใช้ทักษะปฏิบัติการขั้นสูงสุดของข้าเพื่อเริ่มการโจมตีร้ายแรงในตอนท้าย ฝ่ายตรงข้ามใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเพื่อต้านทานการโจมตีของข้า ในท้ายที่สุดข้าก็ทิ้งบาดแผลเดิมไว้ที่หุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่ร่างของหุ่นจักรกลของข้าถูกเจาะโดยหอกของฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้เคียวแห่งความสิ้นหวังยังถูกจำกัดโดยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของท่านเจ้าสำนัก ซึ่งไม่เคยใช้มาก่อนในการต่อสู้ และการต่อสู้ก็จบลงข้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับจุดที่แพ้ภายใต้การแนะนำของท่านเจ้าสำนักถัง หลังจากการต่อสู้ แค่ตัดสินจากส่วนนี้ข้าก็ไม่รู้สึกผิดที่แพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ท่านเจ้าสำนักถังเลือกที่จะละทิ้งอุปกรณ์อื่นๆทั้งหมดบนหุ่นจักรกลของเขา ข้าเดาว่าที่เขาทำอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาขาดความสามารถในการใช้อุปกรณ์เหล่านั้น หรือไม่เต็มใจที่จะใช้มัน แต่เป็นการลดน้ำหนักของหุ่นจักรกลของเขา ดูภายนอก ขนาดของเคียวแห่งความสิ้นหวังนั้น ใหญ่กว่าหุ่นจักรกลของท่านเจ้าสำนักมาก แต่ถ้าจำไม่ผิดน้ำหนักของอาวุธหุ่นจักรกลของข้านั้น หนักเป็น2 เท่าของหุ่นจักรกลของข้า นี่เป็นผลมาจากคุณภาพของวัสดุของหุ่นจักรกล เกี่ยวกับวิธีที่จักรพรรดิเงินครามไร้ขอบเขตสามารถรักษาตัวเองได้ นั่นเป็นความลับที่เป็นของสำนักถัง ดังนั้นข้าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้มากนัก เอาละนั่นคือทั้งหมดสำหรับการแสดงความคิดเห็นของข้าในวันนี้ ในที่สุดข้าอยากจะขอโทษอีกครั้งที่ไม่สามารถคว้ารางวัลเกียรติยศให้กับอาณาจักรของเราได้ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เหิงเจิ้งหยางยืนขึ้นและโค้งคำนับไปทางเวที จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและเดินลงจากเวที ทุกคนในที่เกิดเหตุรวมถึงกลุ่มคนบนเวทีก็รู้สึกกระจ่างและได้รับประโยชน์อย่างมากเมื่อฟังคำอธิบายของเขา การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน หากปราศจากความเห็นของเขาณตอนนี้ แม้แต่ประชาชนธรรมดาสามัญส่วนใหญ่ ก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับรายละเอียดมากมายที่เกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้ และมันน่าประทับใจเพียงใดสำหรับวิญญาจารย์หุ่นจักรกลชั้นนำในการจัดการกับรายละเอียดเหล่านี้ แม้ว่าจักรวรรดิชิงหลัวจะพ่ายแพ้ แต่ทุกคนก็ไม่รู้สึกผิดหวังมากนัก นี่เป็นเพราะการแข่งขันนั้นน่าตื่นเต้นเกินไปจริงๆ ทั้งสองฝ่ายได้แสดงมาตรฐานระดับสูง และวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์สุดท้ายไม่ได้เกิดจากความสามารถของทั้งสองฝ่ายเท่านั้น แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิทยาสำหรับพวกเขาในระหว่างกระบวนการต่อสู้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังเหรินได้เปรียบในสงครามจิตวิทยา แผนของเขาหลอกลวงเหิงเจิ้งหยางได้สำเร็จ ยังคงยากที่จะบอกได้ว่า ใครจะเป็นผู้ชนะเมื่อเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้ง และทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะชนะ แน่นอนว่านี่หมายถึงสถานการณ์ตามความสามารถที่แสดงโดยทั้งสองฝ่ายบนพื้นผิว มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องตัดสิน เพื่อค้นหาว่าความสามารถของใครมีพลังมากกว่ากัน เจ้าสำนักถังชนะรอบแรกในการต่อสู้ในศึกห้าเทพ แสดงว่าเขาได้วางตนเหนือวิญญาจารย์หุ่นจักรกลของอาณาจักรชิงหลัวแล้ว เหิงเจิ้งหยางสมควรได้รับตำแหน่งของเขาในฐานะเสาหลักของอาณาจักรอย่างแท้จริง คำบรรยายของเขาในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับชายหนุ่มหลายคนหันมาสนใจหุ่นจักรกล และทำให้หลายคนหลงใหลในการขับขี่ของพวกเขา ถังเหรินอ้าปากค้างด้วยความชื่นชม ในขณะที่เขารวบรวมอารมณ์ของเขา จิตวิญญาณของเขาได้ฟื้นตัวแล้วในปัจจุบัน เขาค่อนข้างพร้อมเต็มที่สำหรับการต่อสู้หุ่นจักรกลนี้ นอกจากนี้ยังเป็นการต่อสู้ที่เขาต้องชนะอย่างแน่นอน มันเป็นความจริงที่วิญญาจารย์หุ่นจักรกลที่มีระดับสูงจะเป็นวิญญาจารย์ที่มีระดับสูงด้วย แต่ทว่าถังเหรินเข้าใจอย่างชัดเจนว่า มันยากเพียงใดสำหรับวิญญาจารย์หุ่นจักรกลขั้นเทพที่จะบรรลุถึงอัครพรหมยุทธ์ในฐานการฝึกฝนจิตวิญญาณของพวกเขาไปพร้อมๆกัน โดยเรียนรู้จากอาจารย์มู่เย่ของเจ้าสำนักกายาในตอนนั้น ดังนั้น ความเป็นไปได้ที่คู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นอัครพรหมยุทธ์นั้นไม่สูงเกินไป เหิงเจิ้งหยางอาจเหนือกว่ามู่เย่ในทักษะการใช้หุ่นจักรกลของเขาเท่านั้น แต่ยังมีความแตกต่างระหว่างฐานการฝึกฝนของเขากับมู่เย่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ